ตอนนี้เราจะเป็นการแข่งขันหลังจากเสร็จการทำนานะครับซึ่งเป็นแมตช์พิเศษนะ เป็นโอลิมเปียกนะครับผมวันนี้เราจะแข่งขันโอลิมเปียกกันโดยมีถ้วยรางวัลนี้นะครับเป็นถ้วยรางวัล
คนที่แพ้ได้ถ้วยอันนี้
นะครับ ได้ถ้วยรางวัลมูลค่า500 บาทนะครับถ้วยนี้มีมูลค่าหลายล้านบาทพอสมควรนะครับซึ่งสามเณรคามิเลียนกับเด็กศูนย์จะแข่งขันกันนะครับผมซึ่งการแข่งขันโอลิมเปียกในวันนี้ก็จะใช้ทุกกระบวนท่าได้หมดเลยเดี๋ยวขอเชิญ กรรมการการจัดการแข่งขันผู้อาวุโสสูงสุดนะครับซิสเตอร์เทเลซา เอาเปิดเลยครับมากล่าวเปิด ขอเปิดเป็นทางการหน้าบัดนี้ยกถ้วยด้วย
ขอเปิดเป็นทางการระหว่างนี้
โอเค ต่อศูนย์สามเณรได้แล้ว ตอนนี้นะครับเด็กศูนย์ตีเสมอมาแล้วอีก1ประตูนะครับแต่จะทัน2ประตูหรือเปล่าเดี๋ยวมาชมกันเลยพร้อมแล้วมา 4-1 ครับ ครับเราจะเข้าสู่รอบที่2นะครับครึ่งหลังแล้วนะ แข่งขันโอลิมเปียกกันวันนี้สามเณรก็นำไปแล้ว2-0นะครับเด็กศูนย์ยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวจะมาดูว่าเด็กศูนย์จะตีตื้นได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวมาชมกันในรอบนี้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผลการแข่งขันก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับปรากฏว่าพี่เนนชนะไป8-7เดี๋ยวเจอ 500 บาทนะครับอ่ะ แทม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 มารับเลย มาเร็วเร็วเร็ว อ้าวนะครับ เอามอบนู่นนู่นเอาไปทางถ้วยนู่น เร็วอ้าวหนึ่งสองปรบมือหน่อย โอเคเอา